สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กุ้งนางจะลาบปลาจ้าพี่น้อง ลาบปลากับต้มปลา ลาบปลานิล กุ้งนางก็หั่นเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เครื่องปรุงเพิ่นกุ้งนางก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มีบักนาว มีอันหอมชีใบเลื่อยจากหอมแดงเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็หอมผักสะระแหน่เฮาแล้วค่ะ บักพริกสดกุ้งนางหั่นเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ไปจิลาบจ้าพี่น้อง แต่ว่าเครื่องต้มเพิ่นกุ้งนางก็หั่นเรียบร้อยแล้ว มีตะไคร้ มีพริกสด มีข่าค่ะ ข่าเหลือง แล้วก็ใบบักกูด แล้วก็หอมชีใบเลื่อย ก็เอาไว้สิโรยหน้าตอนแล้วเด้อจ้าพี่น้อง แล้วคะนอต้มยำ กุ้งนางก็ต้มน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวกุ้งนางเอาเครื่องมาลงไป เครื่องต้มยำเด้อจ้าพี่น้อง กุ้งนางใส่มือหยิบลงไปเลยเลยจ้ะ ตะไคร้ลงก่อน ข่า คะนอต้มยำจ้ะพี่น้อง ใบบักกูด แล้วก็เกลือลงไปด้วยจ้ะพี่น้อง ตามด้วยปลาจ้ะพี่น้อง ตามด้วยปลา ปิดฝาไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ค่อยมาคนอีกทีหนึ่งด้วยจ้ะ จ้ะพี่น้อง กุ้งนางก็ต้มปลาไว้ กะกุ้งนางก็สิมาลาบปลารอจ้ะพี่น้อง เอาเกลือลงไปก่อน ข่าเด้อพี่น้อง กุ้งนางก็หั่นเรียบร้อยแล้ว เอาลงไป วันนี้ต้มปลากับลาบปลาจ้ะพี่น้อง ปลานิลเด้อจ้ะ น้ำก็เดือดแล้ว กุ้งนางก็หั่นปลาเรียบร้อยแล้ว หั่นใส่ตลับไปแบบนี้จ้ะพี่น้อง เวลาจะลาบก็ง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ลาบปลาเดี๋ยวเอาไว้รอให้สุกก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวกุ้งนางมาเบิ่งหม้อต้มจ้ะ เนี่ย หอมจ้ะพี่น้อง รอให้เพิ่นสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวกุ้งนางมาลาบปลาจ้ะพี่น้อง คั่วเนื้อปลาแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ค่อยไปปรุงอีกรอบนึง กุ้งนางจะคั่วใส่กับข่า แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงจ้ะพี่น้อง ครับพี่น้อง เนื้อปลาก็เริ่มสุกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวกุ้งนางจะไปปรุงนะจ้ะพี่น้อง ไปจ้า กุ้งนางจะปรุง บีบผักนาวลงไปจ้ะพี่น้อง ตามด้วยผงนัวจ้ะ ตามด้วยข้าวคั่ว หอมๆจ้ะพี่น้อง มักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง พริก คนเข้ากันจ้ะพี่น้อง รอให้เพิ่นเย็นจ้ะพี่น้อง ค่อยใส่หอม หอมจั่งสิบ่ลวกจ้ะพี่น้อง จ้า ลาบปลานิล กินข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งต้มปลาจ้ะพี่น้อง รอให้เพิ่นเย็นก่อน กุ้งนางจั่งสิมาใส่หอมอีกทีหนึ่งจ้า ต้มยำก็ใส่น้ำบักขามเปียกด้วยจ้ะพี่น้อง จะเริ่มสุกแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ต้มปลาก็เริ่มสุกแล้วจ้าพี่น้อง ไป เดี๋ยวกุ้งนางไปปรุงอีกทีหนึ่งจ้า ใส่พริกสดลงไปจ้าพี่น้อง ตามด้วยหอมชีใบเลื่อยจ้าพี่น้อง ต้มปลา หอมๆ สดร้อนๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปใส่หอมลาบจ้าพี่น้อง ต้มปลาก็เรียบร้อยแล้ว ลาบปลากุ้งนางเอาใส่หอมก่อนจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปเลย หอมแดง หอมชีใบเลื่อยพี่น้อง ผักนาวเปรี้ยวพอดีแล้ว กุ้งนางบ่ใส่เบิด แล้วก็พริกสดหั่นไว้จ้ะพี่น้อง ลงไปเลย ผักสะระแหน่จ้ะพี่น้อง ผักสะแหน่บ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง คนเข้ากันบัดนี้ คนเข้ากันเลยพี่น้อง มื้อนี้กุ้งนางบ่ได้เข้าไปหายายจ้ะพี่น้อง เอื้อยยมกับยายอยู่บ้านนำกัน แต่กุ้งนางอะอยู่ห่างกัน 5 กิโลจ้ะพี่น้อง กุ้งนางก็เลยบ่ได้เข้าไปเฮ็ดกับข้าวนำกัน กุ้งนางก็เลยเฮ็ดคนเดียวจ้ะพี่น้อง เนี่ย ลาบปลาก็เรียบร้อยแล้ว ก็ต้มปลาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว ต้มปลาก็เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ลาบปลาก็แล้วแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง กุ้งนางเอาลงไปหมดเลยนะจ๊ะ ถ้าบ่เผ็ดมีพริกลูกโดดนำจ้าพี่น้องเนี่ย ต้มปลาจ้าพี่น้อง เนื้อเพิ่นเอาไปลาบเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้กุ้งนางก็ลาบปลานิลเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง กับต้มปลานิลเนาะจ้า แล้วก็ผักแกล้มเพิ่นจะมีบักลิ่มไม้ บักลิ่มฟ้าจ้าพี่น้อง แล้วก็บักแตง บักถั่ว บักถั่วจากสวนยายจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กุ้งนางก็เฮ็ดกับข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสองพี่น้องบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กุ้งนางก็ขอลาไปก่อนค่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง